เรื่องใหญ่แล้วครับ อเมริกาเพิ่งที่จะอุ้มอาร์เจนตินาด้วยเงิน 40,000 ล้านดอลลาร์ครับ และสิ่งนี้เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลอยู่ในภาวะ shutdown ด้วยซ้ำครับ กระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยเข้าไปซื้อเงินเปโซของอาร์เจนแบบตรงๆเลยนะเพื่อนสกุลที่มันแบบ hyperinflate หรือว่าเฟ้อแบบเต็มข้อไป 200%เนี่ย แล้วเขาก็บอกด้วยนะครับว่านี่คือการลงทุนที่ดีครับ โอ้โห ดีจริงหรือเปล่า ไม่มีใครรู้นะเพื่อน แล้วก็ล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์กำลังพิจารณาเพิ่มเงินที่สัญญาเอาไว้เป็น 2 เท่านะครับ เป็น 40,000 ล้านดอลลาร์ฮะ แถมทรัมป์ยังประกาศชมประธานาธิบดีอาร์เจนตินาตอนที่มาเยือนทำเนียบขาวในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับว่า MAGA ตัวจริง หรือว่า MAGA หรือว่า Make America Great Again ตัวจริงนะแต่สิ่งที่มันแปลกๆคืออะไรครับ สิ่งที่แปลกเนี่ยก็คืออาร์เจนตินาเนี่ยไม่ใช่คู่ค้ารายใหญ่ของอเมริกาเลยนะเพื่อนๆ ไม่ติด top 3 ไม่ติด top 5 ด้วยซ้ำและทั้งหมดนี้ยังไม่มีการถกเถียงกันในสภาคอนเกรสนะฮะไม่มีการโหวตแล้วก็แทบไม่มีการพูดถึงในข่าวเลยด้วยซ้ำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ออกมาบอกอีกด้วยนะฮะว่าสิ่งนี้ที่ทรัมป์ทำเนี่ยหรือว่าที่อเมริกาทำไม่ใช่การอุ้มครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะฮะและถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นผลดีผลเสียยังไงกับพวกเรานักลงทุน รวมถึงสิ่งนี้เป็นเกมอะไรที่เกี่ยวกับทางจีน หรือว่าเป็นเกมที่เอาไว้แก้มือจีนหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมเข้มนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นที่ร้อนแรงในแวดวงการเงินในช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวล่าสุดเลยนะฮะว่าอเมริกาตัดสินใจอุ้มประเทศอาร์เจนตินานะครับด้วยเงินมหาศาลและเบื้องหลังของมันคือการคานอำนาจกับจีนโดยตรงที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าพวกเรานักลงทุนเนี่ยต่างรู้กันดีนะครับว่าโลกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะฮะภาวะเงินเฟ้อ สูงปรี๊ดทั่วโลกนะครับการแบ่งขั้วอำนาจเนี่ยค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคนที่ถือทองคำถือบิตคอยน์ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะมองหาเรือชูชีพเพื่อที่จะป้องกันวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นถูกต้องไหมฮะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องการสิ่งที่ป้องกันความมั่งคั่งเราจากวิกฤตต่างๆในขณะที่จีนกำลังสร้างระบบเงินใหม่ของตัวเองโดยใช้ทองคำหนุนหลังนะครับอย่างที่เราเห็นกันในกลุ่มบริกหรือว่าเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับซึ่งอเมริกาพูดกันตามตรงเขาก็คงอยู่เฉยไม่ได้อยู่แล้วฮะเรื่องนี้นะครับมันเริ่มจากอเมริกาประกาศที่จะช่วยเหลืออาร์เจนตินาฮะมันฟังดูแปลกๆเหมือนกันนะเพราะว่าอาร์เจนตินาเนี่ย มีปัญหาค่อนข้างเยอะเพื่อนๆเงินเปโซของเขาเนี่ย hyperinflate ไปแล้วนะฮะ 200% เพื่อนๆเศรษฐกิจกำลังจะพังแถมยังไม่ใช่คู่ค้าหลักของอเมริกาด้วยซ้ำไม่ top 10 ไม่ติด top 5 เลยด้วยซ้ำฮะแถมทรัมป์นะครับยังเรียกประธานาธิบดีคนใหม่ของอาร์เจนตินาคุณฮาเวียร์มิเล่ด้วยนะฮะว่าเป็น MAGA เมกาของแท้นะครับแล้วก็อนุมัติเงินรวมๆกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์นะครับทีนี้ถามว่าจุดที่พีคของเรื่องนี้คืออะไรนะครับเรื่องนี้ไม่ผ่านสภาคอนเกรสไม่มีการโหวตไม่ได้เป็นข่าวในทีวีด้วยซ้ำฮะถามว่าแล้วเงินมาจากไหนนะครับมันมาจากกองทุนที่ชื่อว่า ESF นะหรือว่า Exchange Stabilization Fund นะครับกองทุนนี้มันโคตรจะลับเลยนะเพื่อนๆมันถูกก่อตั้งมาตั้งแต่ตอนปี 1934 สมัยที่เกิดวิกฤต Great Depression นั่นเองฮะและรู้ไหมครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นจากประธานาธิบดีรูสเวลต์ในตอนนั้นประกาศเปลี่ยนราคาทองคำดื้อๆในตอนนั้นนะฮะจากออนละ 20.67 ดอลลาร์กลายไปเป็น 35 ดอลลาร์แค่นั้นแหละฮะรัฐบาลรวยขึ้น 70% ในวันเดียวครับ แล้วเขาก็เอากำไรนี้นะครับไปใส่ไว้ในกองทุน ESF เพื่อที่จะให้กระทรวงการคลังเอาไว้ใช้แทรกแซงเงินตราต่างประเทศ หรือว่าอุ้มประเทศอื่นได้ฮะ โดยที่ไม่ต้องขอสภาคอนเกรสเลยด้วยซ้ำฮะ มันคือกองทุนลับๆของรัฐบาลดีๆนี่เอง ทีนี้ถามว่าเงินเปโซของอาร์เจนตินาที่เอามาเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าอเมริกาตอนนี้กำลังถือน้ำแข็งที่กำลังละลาย สกุลเงินที่เฟ้อประมาณ 200%อยู่ในมือนะครับ โดยที่เขาเอาเงินภาษีของอเมริกาไปค้ำประกันนะครับ ถ้าอาร์เจนตินาเจ๊งขึ้นมาก็จ่ายคืนไม่ได้นะครับ คนที่รับผิดชอบก็คือกระทรวงการคลังสหรัฐนั่นเองฮะ และสุดท้ายก็คือเงินของพวกเราคนที่เสียภาษีชาวอเมริกันนั่นเองฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นอาร์เจนตินาด้วยนะครับ รัฐมนตรีคลังคนปัจจุบันนะครับ คุณสกอตต์เบนเซนนะฮะเขาประกาศออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าอเมริกาจะต้องกลับมามีบทบาทในตลาดโลก และเขามุ่งมั่นที่จะไล่จีนออกจากอาร์เจนตินาโอเค อันนี้เข้าใจได้เนาะเป็นเรื่องของการจีนด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าอเมริกาไม่ช่วย ถ้าจีนอาจจะมาช่วยหรือเปล่า ซึ่งจะเป็นแบบนั้นอาจจะไม่เป็นผลดีต่ออเมริกา เพราะว่าถือว่าอาร์เจนตินาใกล้สหรัฐมากๆนะครับ และสิ่งนี้เองนะฮะเป็นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็คือการมุ่งมั่นที่จะไล่จีนออกจากอาร์เจนตินาฮะ และนี่คือคำพูดของเขาเลยนะครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมานะครับอเมริกาปล่อยให้ IMF World Bank โดยเฉพาะจีนเนี่ยเข้าไปให้เงินทุนกับประเทศกำลังพัฒนานานแล้วก็มากเกินไปฮะ และนี่คือแผนการสลัดการลดค่าเงินดอลลาร์ฮะหรือว่า de-dollarization ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนั่นเองครับ เขาต้องการที่จะปกป้องอิทธิพลของเงินดอลลาร์ก่อนที่จีนจะเอาเงินหยวนที่หนุนด้วยทองคำมายึดหัวหาดไปทั้งหมดครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องนี้มันมีกลิ่นตุ่ๆครับเพื่อนๆ คุณรู้ไหมครับว่าใครที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เต็มข้อฮะ มันมีกองทุนกองทุนหนึ่งครับ มันเป็นกองทุน hedge fund ยักษ์ใหญ่ของ Wall Street 2-3 แห่งเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นDiscovery Capital นะฮะ แล้วก็มี Soros Fund Management นะฮะที่เข้าไปช้อนซื้อหนี้เน่าของอาร์เจนตินาไว้มหาศาล เขาซื้อตอนที่ราคามันอยู่แค่ 25-35 เซนต์ต่อดอลลาร์ด้วยซ้ำฮะ ก็คือถูกอย่างกระดาษชำระเพื่อนๆ โอ้โหนะฮะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็มองว่าเขาเนี่ยก็น่าจะกะเก็งกำไรเต็มข้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็เก็งกันว่าประธานาธิบดีมิลลี่เนี่ยจะกู้เศรษฐกิจกลับมาได้นะฮะ แต่ปรากฏว่ากู้ไม่ได้เพื่อนๆ เงินยังเฟ้อ 200%ค่าเงินเปโซร่วงยับนะฮะ กองทุนพวกนี้ก็เจ๊งยับกันไปนะครับกำลังเสียเงินเป็นพันๆล้านอยู่ในณขณะนี้นะ และจุดที่พีคคืออะไรครับ คุณรู้ไหมฮะว่ารัฐมนตรีคลังสกอตต์เบนเซนคนที่อนุมัติดีล 40,000 ล้านเนี่ยเคยทำงานเป็นมือขวาให้กับใครครับเพื่อนๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกจอร์จโซรอสนั่นเองฮะเขาเคยบริหารเงินหลายพันล้าน Quantum Fund นะครับและทำงานใกล้ชิดกับคนที่เป็นเจ้าของกองทุนที่เจ๊ง เพราะว่าหนี้อาร์เจนตินาไปฮะและนี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับ นี่คือการที่รัฐบาลอเมริกันกำลังใช้เงินภาษีประชาชนไปอุ้มกองทุนมหาเศรษฐีพันล้านที่เก็งกำไรผิดพลาด โดยเอาฉากหน้าสวยๆว่าเรากำลัง สู้กับจีนเพื่อปกป้องดอลลาร์หรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูเพื่อนๆไม่มีใครรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงในณขณะนี้นะครับและสงครามนี้มันเกิดขึ้นทุกภูมิภาคเลยเพื่อนๆล่าสุดเราจะเห็นว่าจีนเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยการตั้งกำแพงภาษีเริ่มสอบสวนบริษัทชิปยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่าง Texas Instruments นะฮะส่วนอเมริกาก็พยายามที่จะคุมการส่งออกชิป AI ไม่ให้ไปถึงมือจีนฮะมันคือสงครามแย่งชิงเทคโนโลยีสงครามแย่งชิงทรัพยากรอย่างแร่ rare earth ในณขณะนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแย่งชิงระบบการเงินโลกฮะดีลนี้ 40,000 ล้านนี้มันอาจจะเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของอเมริกาในการเดิมพันว่าดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาจากอากาศเนี่ยมันยังขลังอยู่นะฮะพอที่จะทำให้อาร์เจนตินาสามารถกลับ หรือว่าออกมาจากอ้อมกอดของจีนได้เพราะว่าจีนกำลังเสนอ เงินหยวนที่หนุนด้วยทองคำอยู่ฮะและนี่คือการต่อสู้กันระหว่างเงินกระดาษกับทองคำที่แท้จริงฮะถ้าการอุ้มอาร์เจนตินาครั้งนี้สำเร็จ เราจะได้เห็นโมเดลนี้ถูกใช้กับประเทศอื่นที่กำลังมีปัญหาและได้รับความช่วยเหลือจากจีน ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างนะอาจจะมีบราซิลโคลัมเบียอียิปต์ประเทศต่างๆเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นหนี้จีนเยอะนะฮะ อเมริกาจะเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเข้ามาดึงประเทศต่างๆเหล่านี้ให้ออกจากมือจีนหรือเปล่านะครับดอกจันไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับในเรื่องของเงินกระดาษกับเงินทองคำผมว่าสิ่งสำคัญของทางสหรัฐที่มีก็คือมีเงินปืนด้วยนะฮะผมไม่รู้ว่าจะใช้ไม้เงินปืนเมื่อไหร่นะครับเรียกได้ว่าถ้าเงินกระดาษสู้ไม่ได้อาจจะมีปืนออกมาสู้ด้วยนะครับแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ากองทัพสหรัฐก็สุดยอดอยู่แล้วนะเราก็อย่าลืมในเรื่องของสมการตรงจุดๆนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจจะใช้ไม้เด็ดไม้ความรุนแรงไม้ปืน ก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้เป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับทีนี้ถามว่าเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่เปลี่ยนผ่านที่อันตรายที่สุดฮะมหาอำนาจเก่าแก่อย่างอเมริกาพร้อมจะทำทุกอย่างแม้กระทั่งการพิมพ์เงินจากกองทุนลับเพื่อที่จะไปอุ้ม เพื่อนพ้องมหาเศรษฐีของตนเองโดยอ้างว่าเป็นการสู้กับจีนนะอันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะเพื่อนๆจากแหล่งข่าวข้อมูลต่างๆนะจริงหรือเปล่าอันนี้ ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะและสิ่งนี้เองก็เพื่อที่จะรักษาสถานะของเงินดอลลาร์เอาไว้ครับมันเหมือนกับคำพูดที่ว่าสงครามคือการที่คนแก่พูดและคนหนุ่มไปตายนะครับแต่ในโลกการเงินวิกฤตคือการที่คนรวยเก็งกำไรผิดพลาดแต่คนธรรมดาเป็นคนจ่ายหนี้แทนนั่นเองโอเคผมขอสรุปง่ายๆเลยนะฮะ2นาทีนะครับอเมริกากำลังให้เงินอาร์เจนตินา 40,000 ล้านดอลลาร์โดยการใช้เงินจากกองทุนลับ ESF โดยที่ไม่ต้องผ่านสภานะครับฉากหน้าคือการช่วยพันธมิตรใหม่นะครับประธานาธิบดีมิเล่นะฮะและสกัดอิทธิพลจีนที่กำลังพยายามที่จะดึงประเทศในลาตินอเมริกา ไปเข้าร่วมในเรื่องของระบบการเงินใหม่ที่ผูกกับทองคำอย่างหยวนนั่นเองฮะแต่ฉากหลังมันคือการอุ้มกองทุน hedge fund ยักษ์ใหญ่ Wall Street ตัวอย่างเช่นกองทุนของโซรอสที่ไปเก็งกำไรในช่วงก่อนหน้านี้หนี้เน่าของอาร์เจนตินาแล้วมีปัญหานะครับหรือว่าเราเจ๊งนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตแล้วกันจริงหรือเปล่า ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะและที่น่าตกใจก็คือรัฐมนตรีคลังเป็นคนที่อนุมัติเงินก้อนนี้นะครับก็คืออดีตผู้บริหารมือขวาของจอร์จโซรอสซึ่งเป็นหนึ่งในกองทุนที่ได้ประโยชน์จากดีลนี้เต็มๆฮะนี่คือสงครามการเงินที่แท้จริงครับที่อเมริกากำลังเดิมพันด้วยเงินดอลลาร์สู้กับทองคำของจีนและผู้เสียภาษีชาวอเมริกันก็จะต้องรับความเสี่ยงจุดนี้ฮะซึ่งสิ่งนี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อพวกเราในฐานะนักลงทุนที่ต้องเลือกระหว่างเก็บสินทรัพย์รูปแบบไหนฮะดอลลาร์ทองคำหรือว่าบิตคอยน์ อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาศึกษากันเองแต่ผมคิดว่าคนที่ดูช่องนี้ก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วนะฮะก็คงจะหนีไปไม่พ้นทองคำหรือไม่ก็บิตคอยน์นั่นเองหากใครนะครับยังไม่ได้เข้าไปสมัคร Stock Signal Skinner สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยนะเพื่อนๆขึ้นมาด้วยช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับก็จะส่งมาเป็นอีเมลแบบนี้นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้อันนี้วันที่29นะครับก็จะมีสัญญาณสวยๆต่างๆส่งไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยเห็นปะมีหุ้นไทยหุ้นนอกคริปโตนะครับก็มีสัญญาณต่างๆส่งไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขียว Action Zone เขียวแรก week เขียว day แดง week เขียว52 week high ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนเอาเป็นหุ้นนอกเอาหุ้น Uber แล้วกันมีสัญญาณ week เขียว day แดงดูซิว่าหุ้นต่างประเทศ Uber ที่ส่งสัญญาณไปให้มันจะเป็นยังไงนะครับจะได้พอทราบกันสำหรับคนที่เทรดหุ้นต่างประเทศกันด้วยนะฮะโอเค week เขียว day แดงก็คือ time frame week เขียว time frame day แดงซึ่งมีสัญญาณกำลังจะมาแล้วถูกต้องไหมซึ่งเราก็มองว่า time frame week ที่มันเขียวที่มันเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ยยก high ยก low ยก high ยก low ได้อยู่เนี่ยนะฮะมองว่า time frame day ที่มันย่อลงมาจนแดงเนี่ยเป็นจังหวะในการซื้อสวยๆนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับช่วงก่อนนี้ week เขียว day แดง week เขียว day แดง ดูแบบนี้จะได้ชัดกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิด indicator ที่มีเอาไว้ให้สำหรับคนที่สมัครรายปีนะใครที่สมัครรายปีอย่าลืมทักเข้ามาในไลน์แล้วก็เอา indicator ไปด้วยนะครับโอเคมันก็จะมีจุดๆแบบนี้เราจะรู้ว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เป็นสัญญาณที่ time frame week เขียวอยู่แต่ day เนี่ยแดงแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะขึ้นเราจะรู้ว่ามันเริ่มมาแล้วแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องถูก 100% นะเพื่อนอย่างอันเนี้ย ก็ fail เนาะก็ต้อง cut loss ออกนะฮะแต่พอกลับมาใหม่ อันนี้ก็ fail รอบหนึ่งแต่พอกลับมาใหม่โอเคนี่ win อันนี้ fail อันนี้ fail อันนี้ win มันก็ ไม่มีอะไรที่ 100% นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะได้รู้ว่าเหรียญไหนหรือว่าหุ้นไหนที่มันกำลังย่อสวยๆอยู่ใน time frame day ย่อสวยๆอยู่ใน time frame day จะได้หาจังหวะ สวยๆกันได้นั่นเองฮะจะมีจุดๆแบบนี้นะโอเคเราไปดูซิว่ามีอันไหนอีกนะฮะขอดูหุ้นไทยสักหน่อยนะฮะหุ้นไทยมี CGH โอเค โอเคหน้าตาเป็นไงโอเคอันนี้ยังเป็นขาลงอยู่เลยนะฮะ อันนี้ยังเป็นขาลงอยู่เลยก็มีสัญญาณ week เขียวมาแล้วแล้วก็ day แดงคือ week เขียวแล้วก็ day แดงย่อครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เราดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นแบบ week เขียวแบบนี้แล้วพอ day ย่อเนี่ยก็จะหล่อๆโอ้โหนี้ขึ้นมา โอ้นี่มันหุ้นโอ้โหทำไมมันขึ้นแรงขนาดนี้ 100% เลยแรงกว่าคริปโตอีกนะอันนี้ผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะฮะ นะฮะโอเค ขอดูตัวอื่นดิมาดามนะฮะมาดามดูซิเป็นไงนะฮะ โอเค มาดามก็โอ้โหยังลงอยู่นะฮะแต่ก็มีสัญญาณ week เขียวแดงเหมือนเดิมคือ time frame week ช่วงนี้ ของหุ้นไทยค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเคขอดูหุ้นนอก PFG นิดนึงหุ้นนอกต่างประเทศนะฮะ PFG ในช่วงของวันนี้นะที่ส่งมาให้จริงๆส่งมาให้ทุกวันเลยนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะว่ามีสัญญาณต่างๆส่งไปให้นะครับจะได้รู้ว่าช่วงไหนมันย่อช่วงไหนมันย่ออยู่นั่นเองนะครับจะได้คัดมาให้นะครับโอ้โหอันนี้ Principal Finance ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่แรงมากนะเนี่ยนะฮะ โอเคเพื่อนๆก็ถือว่าหุ้นเทคต่างๆหุ้นสหรัฐต่างๆแล้วก็คริปโตต่างๆก็ส่งตรงไปให้ในมือถือของคุณนะครับ โอเค หุ้นไทยโอ้เพียบเลยนะ week เขียวแรกโอเคขอดู week เขียวแรกหน่อย week เขียวแรกเผื่อถ้าใครแบบเทรด time frame week LH Hotel แล้วกันนะเป็นไงขอดูสิอันนี้ time frame week ที่เขียวแรกนะฮะ time frame week เขียวแรกก็คือ MACD week อยู่เหนือศูนย์หรือว่าเริ่มเป็นขาขึ้น หรือว่ามองว่าเริ่มเป็นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วกันถ้าเราดู time frame week เขียวเนี่ยขึ้นที 70% รอบนี้ขึ้นที 12% รอบนี้ขึ้นที 20% รอบนี้เขียวแรกมาแล้วฮะ time frame week นะระดับสัปดาห์นะฮะระดับสัปดาห์เขียวแรก ขึ้นเท่าไหร่นะครับโอ้โหรอบนี้อันนี้ไกลเลยนะฮะก็จะได้ประหยัดเวลาให้กับตัวเองได้เพื่อนๆประหยัดเวลาให้กับเราในการค้นหาต่างๆกันได้นะครับหุ้นนอก AMGN ดูซิว่าเป็นไงนะฮะ week เขียวแรกมาแล้วนะอยู่ใน NASDAQ นะฮะโอ้โห เนี่ยเพื่อนๆเราก็จะได้ทราบนะว่ามันยังไงweek เขียวแรกอันนี้ ขึ้นมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ week เขียวแรกอันนี้ขึ้นมา 9% แล้วก็ร่วงลงนะฮะอันนี้ fail อันนี้ fail อันนี้ week เขียวแรกมาอีกแล้วจะไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วกันก็มีโอกาสจะกลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับ time frame ระดับ week นะเพราะว่ามันเป็น time frame ที่ใหญ่นะครับแต่ก็โอเคละอาจจะเป็นจุดที่นานๆจะได้จังหวะ week สักทีแต่ถ้าเราคัดมาจากเป็นพันๆตัวเนี่ยเรียกได้ว่ามี time frame week เขียวแบบเนี้ยส่งให้แทบทุกวันนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของตัว Stock Signal Scanner ผมใส่รายละเอียดเอาไว้ตรงนี้สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับแล้วก็แนะนำสมัครเป็นรายปีเนาะสมัครเป็นรายปีก็จะได้ประหยัด ไปตั้ง2เดือนประหยัดไป 2,000 รวมถึงจะได้อีบุ๊กรวมสูตรเทรด Bitcoin มูลค่า990 บาทด้วยสำหรับตัวอีบุ๊กเล่มๆนี้นะครับก็มูลค่ารวมของแถมต่างๆเนี่ย 3,000 บาทนะยังไงรีบเข้าไปสมัครตกเฉลี่ยวันละ20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะก็จะส่งไปถึงอีเมลของคนที่สมัครในทุกๆวันในช่วงเช้านะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ